กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับในเกมความโลภของ Summoner อีกแล้วนะครับ ซึ่งจะมีอัปเดตมาล่าสุดก็คือวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ คือมันจะบอกว่าปึ๊บ มังกี้ปะทะลิมสาดเนี่ยอัญเชิญมังกี้และลิมสาดเพื่อทำลายล้างเหล่าศัตรูนะครับ เจ้าลิงหรือก็อดซิลล่า คุณคือผู้ตัดสินใจว่าใครเป็นผู้ชนะในอภิมหาศึกยุค แห่งยุคเออ นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะมาให้ท่านผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับว่า ระหว่างเจ้าลิงหรือก็อดซิลล่านะครับ ใครเป็นผู้ชนะใครจะเป็นคนที่เก่งกว่านะครับ ผมจะไม่ตัดสินนะผมจะให้ผู้เล่นผู้ชมผมจะให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินนะครับมา ครับ ก็อ้าวพอดีโฆษณามาอีกเอ๊ะ ก็ตอนนี้ผม เดี๋ยวยัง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 เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาดู monster ก่อน เป็น monster สองตัวนี้นะครับ ก็อดซิลล่ากับเจ้าลิงนะครับเรียกคิงคองไหมเออเอาก็อดก็อดซิลล่ากับคิงคองแล้วกันเนาะ ก็ระหว่างพี่ก๊อตพี่ก๊อตกับน้องคองเพราะว่าก๊อตมันเกิดก่อนคองแล้วล่ะนะพี่ก๊อตกับน้องคอง มาดูกันว่าพี่ก๊อตกับน้องคองใครจะเก่งกว่ากันนะครับมา นี่เลยครับ หน้าตาของ น้องคองเรานี่เหมือนเมาเหมือนเมามาเพิ่งตื่น หรือเป็นบ้าไม่รู้ <laughs> ส่วนพี่ก๊อตเราก็เท่ตามสภาพนะครับ มา ก็เรามา summon พี่ก๊อตกันก่อน พี่ก๊อตของเราน่าจะอยู่สายน้ำแข็งนะเนี่ยถ้าทางแล้ว เนาะสีอย่างนี้สีสายน้ำแข็งแน่นอน ต่อไปแล้วก็ summon น้องคองออกมาครับอืม น้องคองนี้น่าจะเป็นสายไม่มีสายธาตุนะ น่าจะสายกลางๆนะ เราว่าอย่างนั้น นะโอเคเราได้มาแล้วครับตอนนี้ ก่อนอื่นเราไปดูก่อนว่าความสามารถของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูพี่ก๊อตกันก่อนนะครับ พี่ก๊อตความสามารถของเขานะครับ พลังโจมตีที่เจ็ดสิบนะครับแล้วก็ความเร็วอยู่ที่มีเดียมนะครับ ส่วนน้องคองนะครับ ความเร็วอยู่ที่เออไม่ใช่พลังโจมตีที่สองร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ very slow นะ อืม โจมตีช้าแต่ว่าก็ แรงนะครับตามตามสูตรของเขาครับ medium medium เจ็ดสิบสมมุติถ้ามันเป็น slow ถ้าเป็น slow อาจจะเป็นสักสองร้อยงี้เหรอ ดูจากสภาพตรงนี้นี่ที่ของไอ้น้องของนี่เก่งกว่าแน่นอน อืมแต่ก็ไม่แน่อ่ะ ส่วน Special Power นะครับก็น่าจะเป็นการแช่แข็งนะครับ ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดนี่ไงอ่า Freeze Enemy นะก็เป็นการแช่แข็งนั่นเองนะ ส่วนน้องของเราก็แน่นอนนี่เป็นทุบพื้นแน่นอนเลยมึนนะครับ อ่ะเอาละ เรามาดูกันดีกว่าว่าพลังโจมตีเจ็ดสิบกับพลังที่สองร้อยแปดสิบ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันที่ด่าน เอาเป็นด่าน normal แล้วกัน normal ชั้นสองแล้วกันเนาะ มาดูกัน เอาออกให้หมดเลยจ้า normal ชั้นสอง เราทดลองที่พี่ก๊อตกันก่อนครับ ก๊อตนะครับครับ ที่เลเวลหนึ่งเลยนะ เรามาดูกันว่าพี่ก๊อตจะสามารถจัดการศัตรูได้หรือเปล่านะครับ เอาเปลี่ยนเป็น speed หนึ่งครับ เป่าไปหนึ่งครั้งเป่าไปสองครั้งไม่โดนครับศัตรูเดินไปแล้วครับ เป่าไปข้างหน้าครับข้างหลังเดินผ่านไปแล้วครับ <laughs> โอ้เดินไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ อืมไปแล้วครับไปแล้วครับอืมก็ใช้ได้นะพี่ก๊อตอืม เนี่ยเรียบร้อยครับเรียบร้อย กดไม่ทัน อีกทีอีกทีอีกทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง อืมไปแล้วครับไปไกลแล้วครับ ขออีกทีขออีกที เดินไปเรื่อยๆขออีกครั้งขออีกครั้งอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เป่าใหม่ก็เป่าใหม่ปืด ปืดอืม ปืด นี่ไม่ยอมใช้ท่าพิเศษเนาะ ก็พี่ก๊อต ก็เจ้าท่าพิเศษหน่อยสิพี่ก๊อต เออนี่ไงแต่มันตายเลยเนี่ยอ่ะโอเค ก็ไม่เห็นภาพเท่าไหร่เนาะ เรามาดูน้องคองกันบ้างครับน้องคอง คองของเรานะครับน้องคอง น้องคองน้องคองมา มามาดูกันไป โอ้โห อืมอืม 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 อืม ผมไม่ตัดสินนะว่าใครเก่งกว่านะให้ผู้ให้ผู้ชมตัดสินนะ คองสามารถเก็บไปหมดเลยครับ แล้วก็ เหลือไว้ เหลือไว้สิเก็บไปหมดแล้วจนเริ่มเลเวลสองได้เวฟสองได้ นี่ขว้างหินใส่ยอดน้องคอง อ่า ก็จะจบที่เลเวลสองแน่นอนขออีกทีขออีกที ขอน้องคองอีกทีนึงนะมาดูกัน รอบนี้น้องคองจะเก็บหมดหรือไม่ อือน้องคองของเราสุดยอด นี่ครับ น้องคองหันไปมอง ตัวพิเศษเล็กน้อยครับ อ๋อน้องคองเก็บระหนึ่งไปแล้วนะครับอืมอ้าวตัวนี้หลุดมาอ๋อไม่เกี่ยว <laughs> ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ ก็มาเดี๋ยวเราไปลองที่ ชั้น hard นะครับ hard ไม่ใช่ hard ชั้น normal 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 ชั้นสามนะครับ เราไปเป็นที่ ก๊อตก่อน พี่ก๊อตนะครับพี่ก๊อต ครับพี่ก๊อตแล้วเราเติม speed ใน power กับ speed ให้ด้วยมาดูกันว่าพี่ก๊อตสามารถยันอยู่หรือไม่นะครับมา เราเพิ่ม speed speed สองปุ๊บ ก๊อตพี่ก๊อตเป่าใหญ่แล้วพี่ก๊อตอือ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 โอ้โหโอ้ ก๊อตเป่าใหญ่เลยครับจอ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  ก็ดูผ่านมาครับตอนนี้เปลี่ยนจ้าอ่ะโอเค อีกทีอีกทีเราต้อง test สองครั้งครับต้อง test สองครั้งอ่ะอีกก็อีกทีนึงเอ้า ปึ๊บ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  อืมอืมแถวนั้นน่าจะหนาวนะ <laughs> อุ้ยหนาวเหมาะกับอากาศร้อนของประเทศไทยตอนนี้ อ่ะโอเค ต่อไปเรามาลองน้องคองกันบ้างนะครับ น้องคอง น้องคองมา ไป น้องคองจะเป็นยังไงเอ่ยน้องคอง หนึ่งสองหนึ่งสองสามเอา เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้น้องคองก็ถือว่าฆ่าได้เยอะนะแต่ก็ยังว่าเอาไม่เอาไม่อยู่เนาะครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง รับจังหวะ หนึ่งสอง สองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสาม อืมอืมอืม โอเคครับ ก็ผมก็ไม่ไม่อะไรนะ ไม่ตัดสินนะว่าตัวไหนเก่งกว่านะผมให้ผู้ชมทุกคนตัดสินกันแล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนเก่งกว่ากันนะครับเนาะ ก็ ขอวางตัวแป๊บนึงนะครับ อืม อึ๊บโอเค อ่า เห็นไหมนะก็ โอเคก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าศึกครั้งนี้ครับ ระหว่างพี่ก๊อตกับน้องคองใครจะชนะนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ตัดสินนะว่าใครชนะก็อย่างที่บอกให้ผู้ชมตัดสินนะครับ ก็เห็นว่าใคร น่าจะชนะคือถ้ามันสู้กันอ่ะ ผมว่าด้วยเลเวลหนึ่งอ่ะถ้าสู้กันอ่ะก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเลเวลเยอะๆสูงๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นใครจะเก่งกว่ากันก็ไม่รู้นะเออใช่ไหม เหมือนเด็กเกิดใหม่เงี้ยเด็กเกิดใหม่มาบางคนก็ก็เก่งกว่ากว่าอีกคนนึงแต่พอโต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 ไปปุ๊บเอามันพลิกไปคนนึงนั่นเก่งกว่าคนนึงก็เป็นอย่างนั้นได้นะครับก็ไม่แน่ <laughs> นี่ตกลงเราอยู่ทีมไหนเนี่ยเราเป็นกลางหรือเปล่า <laughs> ก็โอเคครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พามาดูสั้นๆนะครับระหว่าง ศึกระหว่าง พี่ก๊อตกับน้องคองใครจะเก่งกว่ากันนะครับ โหได้เห็นกันแล้วนะครับเห็นกันเองนะครับ มาดูข้อมูลเพิ่มเติมของพี่ก๊อตกับน้องคองนิดนึงนะครับ คือช่วงต้นคลิปก่อนจะจบคลิปเมื่อกี้เนี่ยลืมครับ ไปดูที่ด่านธรรมดานะครับ ก็คือเอาพี่ก๊อตก่อนเนาะ ก๊อตนั้นพี่ก๊อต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 มาพี่ก๊อต ก๊อตอ่ะ ไปดูปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ่ะพี่ก๊อตนะครับรัศมีโจมตีก็คือครอบคลุมสามก้อนนะครับโดยที่เป็นตัวพิเศษโดยที่ว่าจะต้องอัพทีละ แพงอัพทีละแพงเรียกว่าแพงนะเพราะมันอัพทีละห้าร้อยขึ้นไปเลยนะครับ เนาะ เรามาดูกันว่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นศัตรูที่ เรียกว่าพลังชีวิตน้อยนะครับพี่ก๊อตสามารถโจมตี ทีเดียวได้ หลายๆตัวสังเกตดูนะพี่ก๊อตจะโจมตีแบบเป็นกลุ่มแบบเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อนแต่ไม่ได้โจมตีอ่าทีละตัวเดียวๆนะสังเกตดูนะครับนี่ คือถ้าเป็นศัตรูที่พลังเรียกว่าพลังน้อยอ่ะน้อยกว่าพลังโจมตีน้อยกว่าพลังโจมตีก๊อตอ่ะพี่ก๊อตสามารถ พ่นทีเดียวหายยกชุดได้เลยหายยกกลุ่มได้เลย มาเป็นกลุ่มให้ดูหน่อยซิทำไมมาเดียวๆงั้นนะอืม เออเห็นไหมคือมันจะสามารถเป่าทีเดียวหายกกลุ่มได้เลยนะครับที่เป็นความสามารถของพี่ก๊อตนะ เองนะ อีกทีนึงอ่านี่นะครับ ต่อไปมาดูของคองกันบ้างครับ น้องคองครับน้องคอง น้องคอง ครับอ่า น้องคองจะโจมตีแค่ ในส่วนของของมันตรงเนี้ยเรียกว่าช่องเดียวด้วยซ้ำไปนะครับแต่พี่ก๊อตจะครอบคลุมถึงสามช่องใช่ไหมน้องคองจะโจมตีแค่ช่องเดียวและอัปเกรดด้วยเงิน ระดับระดับ monster ธรรมดาคือน้อยมากคือไม่ใช่น้อยมากคือระดับธรรมดาคือทีละห้านะครับ แต่พี่คองเออพี่พี่คองเออพี่ พี่ก๊อตจะอัพครั้งละห้าร้อยเพิ่มขึ้นไปส่วนน้องน้องคอง อัพครั้งละห้าเพิ่มขึ้นไปซึ่งเป็นเหมือนตัวละครธรรมดานะครับ และ ถ้าเป็นตัวละครธรรมดา พลังแบบนี้นะครับ คองจะโจมตีช้าและโจมตีได้ ทีละตัวแต่ถ้าโจมตีปกตินะเดี๋ยวดูกันมา นะแต่ถ้าโจมตีปกติคองจะโจมตีได้ทีละตัวนะครับ คือถ้าหลุดแล้วก็หลุดเลยอะ ระวังหลุดที่ดี มันยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นภาพอ่ะทีละตัวปุ๊บปุ๊บ เนี่ยประมาณนี้นะครับคือจะจะไม่ได้พ่นพ่นไอไอเย็นเหมือนเหมือนคอสเนาะคอสคือมันจะจะพ่นไอเย็นตูมเดียวโดนหลายๆตัวเลยนะครับ เรามาเปรียบเทียบให้ดู ครั้งหนึ่งนิดนึงนะครับพอดีลืมตอนแรกลืมนะครับ หลุดหลุดแล้วครับหลุดก๊อต คองระวังหลุดเออยังอยู่ยังอยู่นะครับ ก็คือลุ้นนิดนึงนะครับ แต่ก็แน่นอนว่า คองโจมตีแรงกว่าก๊อตนะ ครับนี่ขนาด very slow นะเนี่ย <laughs> ผมว่ายังถือว่าเร็วนะเนี่ย อ่าโอเคนะครับก็เพิ่มเติมประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการตัดสินใจว่า ระหว่างพี่ก๊อตกับน้องคองใครเก่งกว่ากันนะครับ ซึ่งมันก็กลางๆเนาะกึ่งๆกลางๆเนาะยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่าเลเวลหนึ่งทั้งคู่นะ <laughs> ต้องดูระยะยาวนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายจริงๆแล้วครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ありがとうありがとうそう伝えています。